ช่วงนี้พูดคุยกันต่อเลยครับ เรื่องเจอปุ๊บแจ้งปั๊บทุจริตภาครัฐลดลง พูดคุยกับพันตำรวจโทสิริพงษ์ศรีตุลา ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปทรักษาราชการแทนรองเลขาธิการคณะกรรมการปปทครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับท่านครับบทบาทภารกิจของสำนักงานปปทมีอำนาจหน้าที่ยังไงบ้างครับท่าน
บทบาทของสำนักงานปปทก็ชัดเจนนะครับตามชื่อเลยนะครับเรา เราเป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงต่อท่านนายกรัฐมนตรีครับตอนนี้ก็มอบหมายท่านรองนายกคือท่านภูมิธรรม
ครับ
เป็นผู้กำกับดูแลนะครับ เราก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่เป็นเครื่องมือของรัฐบาลในการขับเคลื่อน แก้ไขปัญหาการทุจริตและก็ประพฤติมิชอบ นะครับพูดง่ายๆคือเรามีหน้าที่ในการป้องกันและปราบปราม การทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับของเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ปฏิบัติหน้าที่ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเลือกปฏิบัติที่ทำให้ประชาชนเกิดความเดือดร้อนนะครับหรือทำให้ราชการเกิดความเสียหายนะครับเราก็มีหน้าที่เข้าไปขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนดำเนินคดีไต่สวนเจ้าที่รัฐที่อาจจะเกี่ยวพันกับการทุจริตนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือเราแก้ปัญหาในเรื่องของ ความเดือดร้อนของประชาชนที่เกิดจากการละเว้นหรือการทำหน้าที่แต่ทำให้เต็มที่ของรัฐด้วยนะครับตรงนี้คือคือบท อำนาจหน้าที่ของสำนักงานปปทครับ
ครับ ประชาชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมกับสำนักงานปปทในการแก้ไขปัญหาการทุจริตและประพฤติมิชอบอย่างไรบ้างครับท่านครับ
เอ่อ ตรงนี้ถือเป็นจุดสำคัญครับเรา เราเราบูรณาการกับทุกภาคส่วนอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะภาค ประชาชนหรือภาคประชาสังคม ซึ่งทุกคน นะครับ สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการ แก้ไขปัญหาการทุจริตหรือการประพฤติมิชอบกับสำนักงานปปทได้เลยนะครับเรา ถือว่า ปัญหานี้เป็นปัญหาของทุกคน
ครับ
ไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่ง ที่สำคัญที่สุดก็คือหากขาดการร่วมมือหรือมีส่วนร่วมกับภาคีเครือเครือข่ายของภาคประชาชนหรือภาคประชาสังคมเนี่ย หรือแม้กระทั่งภาครัฐด้วยกันเองเนี่ยสำนักงานปปทคงไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนภารกิจนี้ได้ได้อย่างสำเร็จลุล่วงได้อย่างแน่แท้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงพยายามที่จะกระตุ้น สร้างเครือข่ายนะครับแล้วก็พยายามที่จะ ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม กับเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การจัดสัมมนาการให้ความรู้การสร้างเครือข่ายหรือการเปิดช่องทางในทุกช่องทางเลยนะครับที่จะให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาแจ้งเบาะแสในกรณีที่พบเห็นการทุจริตการประพฤติมิชอบที่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายหรือประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับครอบคลุมทั้งหมดเลยตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไม่ได้รับความสะดวกในเรื่องของการอำนวยความสะดวก นะครับอาจจะถูกเรียกเงินแลกกับการ ต้อง ดำเนินการหรือไม่ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับการ เขาเรียกว่าไม่ทำหน้าที่ของเจ้าที่รัฐ ทำให้ท่านเกิดความเสียหายนะครับเกิดความเดือดร้อนอย่างเงี้ยนะครับท่านก็สามารถร้องเรียนเข้ามาได้ช่องทางร้องเรียนเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางจดหมายนะครับส่งมาตามที่อยู่สำนักงานปปทหรือสายด่วนหนึ่งสองศูนย์หก นะครับหรือทาง เว็บไซต์ หลายช่องทางเลยนะครับที่ที่ประชาชนสามารถเข้ามาดำเนินการได้ครับท่านครับ
ครับ ครับแล้วถ้าหากผู้เดือดร้อนเป็นนักลงทุนหรือว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาประกอบธุรกิจในประเทศไทยล่ะครับท่านสามารถแจ้งไปที่ปปทได้ไหมครับหรือว่ามีแนวทางยังไงบ้างครับ
ก็สามารถดำเนินการได้เลยครับในส่วนของนักลงทุนเนี่ยต้องบอกว่าเราค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญสำนักงานปปทเป็นหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายจากครม.นะครับ ให้เข้ามาขับเคลื่อนในเรื่องของค่า ซี พี ไอ ผู้ประกอบการและนักลงทุนต่างชาติเนี่ยจะมีส่วนได้ส่วนเสียหรือมีผลโดยตรง ต่อการขับเคลื่อนค่าดัชนีรับรู้การทุจริตหรือค่า ซี พี ไอ สำนักงานปปทเนี่ยเราตั้งศูนย์ แก้ไขปัญหาผู้ประกอบการหรือนักลงทุนที่อาจจะไม่ได้รับความสะดวกจากการดำเนินการของภาครัฐนะครับตอนนี้เราเราเรามีศูนย์นะครับของเราเองเรากำลังจะดำเนินการตั้งศูนย์เนี่ยขยายไปตามภูมิภาคด้วยโดยเฉพาะ เขต อี อี ซี ใน ภาคตะวันออกเนี่ยเรากำลังดำเนินการจะดำเนินการเปิดศูนย์ด้วยเพราะฉะนั้นในการดำเนินการของผู้ประกอบการและนักลงทุนต่างชาติเช่นเดียวกันครับถ้าสามารถที่จะร้องทุกข์เข้ามาตามช่องทางที่ผมกล่าวไว้สักครู่ได้เลยนะครับส่วนที่เหลือกระบวนการเดี๋ยวเราจะรีบดำเนินการให้เร็วที่สุดครับ
ครับ แล้วถ้าหากพี่น้องประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดล่ะครับไม่สะดวกทั้งโทรศัพท์จดหมายก็ไม่สะดวกสำนักงานปปทจะเปิดรับข้อมูลเบาะแสการทุจริตยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับ ครับ เรามีหน่วยงานเขต นะครับเรามีหน่วยงานเขตในทุกเขตอยู่แล้วนะครับเก้าเขตทั่วประเทศไทยคล้ายๆกับของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเขตหนึ่งถึงเขตเก้า
ครับ
เขตหนึ่งอยุธยาเขตสองเราตั้งที่ชลบุรีเขตสามโคราชเขตสี่ขอนแก่นเขตห้าเชียงใหม่เขตหกพิษณุโลกเขตเจ็ดที่ นครปฐมเขตแปดที่สุราษฎร์แล้วก็เขตเก้าที่สงขลาพวกนี้เราเราเรามีเรามีเขตอยู่นะครับบางที่เนี่ยเรามีเขตส่วนหน้าให้ด้วย อย่างเขตสามเขตสี่เนี่ยเราตั้งอยู่ที่อุบลแล้วก็ตั้งอยู่ที่สกลนคร
ครับ
ตรงนี้เนี่ย คำว่าเจอปุ๊บแจ้งปั๊บเนี่ยท่านสามารถดำเนินการได้เลยนะครับไปโทรศัพท์ไปที่ใกล้ที่สุดนะครับหรือถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆเนี่ยไม่ต้องมา เดี๋ยวเราไปหาท่านเอง
ครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปหาท่านเองถ้าเป็นกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนและเป็นกรณีที่ เป็นพยานหลักฐาน เป็นพยานสำคัญเป็นหลักฐานสำคัญซึ่งจะช้าเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายในทางคดีเนี่ย เราไปหาท่านเองนะครับถ้าไม่ต้องมาขอให้แจ้งว่า ท่านท่านจะแจ้งเรื่องอะไรไม่ต้องบอกชื่อเราก็ได้ นะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปหาท่านเองค
ครับเอ่อพี่น้องประชาชนอาจจะมีความแคลงใจครับว่าพอแจ้งแล้วเนี่ยข้อมูลต่างๆเนี่ยข้อมูลส่วนตัวหรือว่าอะไรต่างๆจะรั่วไหลไหมครับเกรงเรื่องของความปลอดภัยในการแจ้งครับ
ความปลอดภัยของผู้แจ้งเราเราถือเป็นระดับหนึ่งและที่สำคัญที่สุดเนี่ย ในส่วนตัวของผมเองเนี่ยจากผลงานที่เราทำจะได้เห็นทางหน้าสื่อเนี่ยเราไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับชื่อผู้แจ้งนะครับ
ครับ
เราให้ความสำคัญกับเนื้อหา บางเรื่องที่เราทำเนี่ยไม่มีชื่อผู้แจ้งนะครับเป็นบัตรสนเท่
ครับ
อย่างที่ท่านเห็นเราจับ ในส่วนของส่วยด่านช่าง ส่วยทางหลวงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวปีที่แล้วที่เราจับ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ในเรื่องของการจัดซื้อน้ำยาเท็จพวกนี้ พวกนี้ไม่ได้ปรากฏตัวตนในการแจ้งนะครับ
ครับ
ไม่มีชื่อนะครับ
อืม
เราอาศัยเพียงแค่เนื้อหาที่ท่านส่งมา แล้วเดี๋ยวเรามีหน้าที่ในการสืบสวนขยายผลต่อเอง
ฮะ
หรือบางท่านถ้าท่านแจ้งชื่อมาก็ไม่ต้องกังวลเพราะเรามีกฎหมายเรามีระเบียบในการปกปิดชื่อนามสกุลท่านอยู่แล้ว
ครับ
แม้กระทั่งในสำนวนเราก็ไม่ได้เขียนชื่อท่านลงไป เราให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของของผู้แจ้งหรือผู้ร้องเนี่ยเป็นระดับหนึ่งเลยครับและตรงนี้ท่านไม่ต้องกังวล
ฮะ เรื่องของการติดตามความคืบหน้าล่ะครับ เช่นถ้าผมแจ้งเข้าไปแล้วเนี่ยแม้จะไม่ได้ระบุตัวตน
ครับ
ปปทรับเรื่องแล้วความคืบหน้าว่าเรื่องดำเนินการไปถึงไหนแล้วอะไรยังไง
ครับ ครับ
ติดต่อยังไงครับเราจะ
ได้เลยครับ
มีความคืบหน้ายังไงครับ
ถ้าติดต่อมามามาตามช่องทางที่ที่ที่ผมบอกนะครับที่ตามเบอร์โทรศัพท์นะครับท่านถามสามารถสอบถามความคืบหน้าได้ตลอดอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าในความคืบหน้าของเราเนี่ยบางกระบวนการบางขั้นตอนเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลา
ครับ ครับ
นะครับเช่นกระบวนการไต่สวนอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะต้องต้องใช้เวลาในการไต่สวนพอสมควรเพราะฉะนั้นบางท่านท่านอาจจะโทรมาทุกเดือนท่านอาจจะเอ๊ะทำไมโทรมาแล้วก็ยังอยู่ระหว่างการไต่สวนยังอยู่ระหว่างการไต่สวนคือในการดำเนินการไต่สวนมันจะมีกระบวนการขั้นตอนของมันซึ่งค่อนข้าง
ฮะ
จะใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของเราก็จะรายงานความคืบหน้าให้ท่านอยู่แล้วนะครับยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นตัวพนักงานไต่สวนที่เขารับผิดชอบสำนวนคดียังไงทุกขั้นตอนที่เป็นขั้นตอนสำคัญสำคัญเนี่ยยังไงเขาก็จะต้องแจ้งท่านทราบอยู่แล้วเช่น เรื่องนี้ คณะกรรมการนะครับรับหรือไม่รับ นะครับรับไต่สวนไหมดูว่ามันมีมูลไหมหรือเรื่องนี้อยู่ในอำนาจของสำนักงานปปชเขาจะแจ้งท่านว่าเขาส่งไปปปชแล้วนะหรือเรื่องนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการคณะกรรมการดำเนินการไต่สวนละนะครับดูละเรื่องที่ท่านร้องเนี่ยมันมีกลิ่นของการทุจริตละเขาก็จะต้องแจ้งท่านและระหว่างนั้นก็จะแจ้งแจ้ง ความคืบหน้าในการดำเนินการเป็นระยะอยู่แล้วนะครับรวมถึงหลังจากเรื่องนี้เสร็จสิ้น นะครับ
ครับ เอ่อเรื่องของพนักงานไต่สวนล่ะครับคือเรื่องทุกเรื่องเนี่ยที่ส่งมาอย่างปปทแน่นอนฮะมันต้องไปเกี่ยวพันกับเจ้าหน้าที่รัฐระดับเล็กระดับกลางระดับใหญ่เนี่ย
ครับ
พอมันมีความเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมาเกี่ยวข้องเนี่ยหนักใจในการดำเนินงานไหมครับสำหรับเจ้าหน้าที่ปปทครับ
ท่านดูผลการดำเนินการของเราได้นะครับทางหน้าสื่อ ท่านจะเห็นว่า การดำเนินการของเราเนี่ยเราไม่เคยกังวลนะครับดูผลการปฏิบัติของเราได้เลยนะครับอย่างล่าสุดที่เราทำ ท่านจะได้เห็นว่าเราทำในเรื่องของ การประพฤติ นะครับที่ผิดนะครับวินัยร้ายแรงนะครับหรือสุ่มเสี่ยงต่อการทุจริตของวงการสงฆ์อย่างเงี้ยนะปปทก็ทำร่วมกับปปป
อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่า สิ่งที่เราทำอ่ะมันตอบคำถาม ได้ดีที่สุด เราพยายามเราพยายามให้สิ่งที่เราทำมันดังกว่าสิ่งที่เราพูด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยว่าเออไม่ต้องไม่ต้องกลัวเราไม่กลัวมันมันมันไม่มีประโยชน์หรอกครับถ้าผมไม่มีผลงานเพราะฉะนั้น
ครับ
ทางสำนักงานปปทอยากให้ดูในสิ่งที่เราทำในแต่ละเคสในแต่ละคดีที่ปรากฏมันจะเป็นคำตอบว่า เรากลัวหรือเปล่า
ครับ
นะครับสิ่งที่เรากลัวเราไม่ได้กลัวผู้มีอิทธิพล เราไม่ได้กลัวผู้มีบารมีไม่เราไม่ได้กลัว สิ่งที่เรากลัวคือเรากลัวคนดี นะครับ
ครับ
ต่อให้เป็นเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่ดี นะครับ เราก็กลัว นะครับเพราะเราอยากจะสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐที่เขาเป็นคนดี นะครับเราจะไม่ไปทำอะไรเขาเกิดสูญเสียท้อแท้หมดกำลังใจ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่า เรากลัวคนดีมากกว่านะครับไอ้ส่วนที่ผู้มีอิทธิพลใหญ่มาจากไหนอะไรยังไงขอให้ดูงานของปปท เป็นคำตอบว่าเรากลัวหรือเราไม่กลัว นะครับ
ครับ หลายคนเวลาแจ้งมาเนี่ยยังคงสงสัยครับท่านครับว่าป
ครับ
ปทกับปปชเนี่ยเวลาเราจะไปแจ้งนี่ แยกแยะกันยังไงครับเรื่องไหนที่เราต้องแจ้งปปทครับ
โอ้แจ้งที่ไหนก็ได้ครับตัดออกไปได้เลยครับให้มันเป็นภาระของพวกเราแทน
ครับ
นะครับใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนแจ้งที่นั่นได้เลยนะครับ
อืม
ถ้าแจ้งถ้าแจ้งปปชถ้าปปชเห็นว่าเฮ้ยเรื่องนี้สมควรให้ปปททำจะเขาส่งให้เราเอง นะครับ อย่างถ้าท่านมาแจ้งปปชนะครับทุกเคสที่ท่านส่งนะครับถ้าเป็นเรื่องของการทุจริตเนี่ยเราจะส่งปปชหมด นะครับแล้วเดี๋ยวปปชก็จะส่งกลับมาให้เราอยู่แล้วภายในเวลาไม่กี่วัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาครับไม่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 โยนภาระให้กับประชาชน นะครับสะดวกที่ไหนแจ้งที่นั่นได้เลย
ครับ ครับ
โดยใช้วิธีการที่ผมบอกเมื่อสักครู่ท่านจะโทรท่านจะผ่านทางเว็บไซต์ท่านจะเป็นทางจดหมายอะไรได้หมดเลย
ครับคำตอบของท่านก็ทำให้ประชาชนเชื่อมั่นนะครับในการทำงานของทางปปท ท้ายนี้ครับอยากให้ท่านพูดถึงทิ้งท้ายหน่อยครับแล้วก็ฝากอะไรให้กับคุณผู้ฟังหน่อยครับสำหรับการทำงานของปปทครับ
ครับ อย่าทนต่อการทุจริตและก็ประพฤติมิชอบ เราเชื่ออย่างหนึ่งว่าการทุจริตเนี่ยมันมันเป็นสนิมที่เกาะกินประเทศไทย และมันก็ไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง สำนักงานปปทเนี่ยมีบทบาทในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความประพฤติชอบเพิ่มเข้ามาตามกฎหมายที่เราเพิ่งแก้เข้าไป การประพฤติมิชอบนำไปสู่การทุจริตและทุกการทุจริตส่วนใหญ่มันมาจากการประพฤติมิชอบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราขอคือเราขอความ ความร่วมมือจากประชาชนนะครับเจอปุ๊บแจ้งปั๊บ นะครับไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเราคุ้มครอง ท่านเองนะครับแล้วท่านก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของความปลอดภัยนะครับว่าท่านแจ้งแล้วจะมีภัยไปถึงตัวท่านเราไม่เคยมีปรากฏและเราก็ไม่เคยมีมีเรื่องราวลักษณะแบบนี้แม้กระทั่งท่านในท่านที่เป็นผู้เสียหายหรือท่านที่มีส่วนได้ส่วนเสียในทางคดีมีเป็นพยานในทางคดีเราก็มีกฎหมายคุ้มครองด้วยนะครับตรงนี้ท่านไม่ต้องกังวลเพราะฉะนั้นขอให้ท่าน อย่าทน ต่อการทุจริตความนิ่งเงียบนะครับ มันคือบ่อเกิดแห่งการเพาะบ่ม การทุจริตและการประพฤติมิชอบเนี่ยให้มันอยู่ในสังคมนะครับเราจะทำให้เจ้าหน้าที่รัฐ ที่ไม่ปฏิบัติตามธรรมาภิบาลเจ้าหน้าที่รัฐที่ไม่มีหัวใจในการบริการประชาชนเจ้าหน้าที่รัฐที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเนี่ยยังสามารถที่จะอยู่ในภาครัฐได้เพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนต้องช่วยกันในการ กำจัดนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐที่ที่ไม่ดีออกไปนะครับให้เหลือแต่เจ้าหน้าที่รัฐที่ เป็นคนดี ดูแลและบริการประชาชนปฏิบัติหน้าที่นะครับด้วยความโปร่งใสมีธรรมาภิบาลนะครับอันนี้ผมอยากฝากไว้นะครับ
ครับ
ครับ
ครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านพันตำรวจโทสิริพงษ์ศรีตุลาผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปทรักษาราชการแทนรองเลขาธิการคณะกรรมการปปทที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ